สวัสดีครับ สงครามยูเครนเข้าสู่วันที่ 174 สถานการณ์ตอนนี้ดูเหมือนยูเครนจะมีแรงฮึดตอบโต้รัสเซียได้มากขึ้น โดยเฉพาะในเมืองเคอร์ซอนนะครับ ต่างคนต่างเตรียมทำสงครามแบบยืดเยื้อ จริงๆรัสเซียต้องการจบอย่างรวดเร็ว แต่ว่าทำไม่ได้นะครับ จำเป็นต้องยืดเยื้อ ถามว่ารัสเซียพร้อมไหม รัสเซียก็ต้องตอบว่าพร้อม เพราะว่าสูญเสียไปเยอะแล้ว และก็เป็นคนเริ่มต้นมาเอง ถ้าไม่ยืดเยื้ออาจจะไม่ได้อะไรเลยนะครับ แอดมินเคยวิเคราะห์ไว้ว่ารัสเซียนี่รอวันเจ็บถ้าบุกยูเครนมาถึงตอนนี้ 174 วันก็คงรู้แล้วว่ารัสเซียนี่เจ็บหรือไม่แน่นอนว่าพื้นที่ที่รัสเซียยึดได้นะครับอาจจะทำให้รัสเซียนี่เจ็บน้อยลงยังพอพูดได้ว่าได้เปรียบอยู่ในตอนนี้แต่ถ้าเรามองจากความเป็นจริงการต่อสู้มันก็ยังไม่จบและรัสเซียก็เริ่มประสบปัญหาไม่ใช่ว่ารัสเซียไม่มีปัญหาเลยนะครับทั้งกำลังและอาวุธรัสเซียก็มีการสูญเสียแม้วันนี้รัสเซียยึดพื้นที่ได้แต่ว่าเจอการต่อต้านนี้ไปเรื่อยมันไม่จบมันไม่สงบมันก็ยากที่รัสเซียจะใช้ประโยชน์จากพื้นที่ได้ทางลงมีแต่ความเจ็บปวดทั้งสองฝ่ายไม่ว่าผลจะออกมาอย่างไรก็ตามนะครับ สหรัฐและตะวันตกช่วยยูเครนด้านอาวุธทำให้ยันกับรัสเซียนี้ไว้ได้แน่นอนว่าฝ่ายที่เชียร์รัสเซียนะครับคิดถึงอาวุธร้ายแรงอาวุธนิวเคลียร์ซึ่งก็เป็นความหวังของฝ่ายรัสเซียอย่างที่เราทราบนะครับอาวุธนิวเคลียร์มันไม่ง่ายที่จะนำมาใช้ผลกระทบนี่มันกว้างการทำลายล้างมันสูงเกินไปเรื่องนี้เซอร์เกย์ซอยโกซึ่งก็เป็นรัฐมนตรีกลาโหมของรัสเซียนี่กล่าวว่ารัสเซียไม่จำเป็นต้องใช้อาวุธนิวเคลียร์ในยูเครนมันก็เป็นแนวทางที่ต้องเป็นแบบนั้นนะครับเพราะถ้ารัสเซียใช้รัสเซียก็ได้รับผลกระทบนี้ไปด้วยและมันอาจลามไปถึงสงครามนิวเคลียร์ซึ่งรัสเซียเสียเปรียบทางยุทธศาสตร์ในเรื่องนี้รัสเซียใช้รัสเซียจบนั่นคือบทสรุปหากเกิดสงครามนิวเคลียร์นะครับเพราะฉะนั้นรัสเซียจะไม่ใช้ ตอนนี้สิ่งที่หลายคนเป็นห่วงคือรัสเซียไปตั้งฐานทัพอยู่ในโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ในซาปอริเซียนะครับซึ่งก็เป็นพื้นที่อ่อนไหวหลายคนนี่กลัวเรื่องการรั่วไหลของกัมมันตภาพรังสีว่าจะส่งผลกระทบไปทั่วยุโรปเพราะว่ายังมีการสู้รบในบริเวณโรงไฟฟ้าทางรัสเซียนี่กล่าวว่ายูเครนนะครับเป็นคนยิงปืนใหญ่ M777 25 นัดเข้าไปในโรงไฟฟ้าส่วนทางยูเครนบอกว่ารัสเซียเนี่ยแหละครับเป็นคนยิงเองเพื่อป้ายสีให้กับยูเครน เรื่องนี้เราก็ต้องติดตามว่าจะเป็นอย่างไรต่างคนต่างดึงมวลชนเพื่อความชอบธรรมนะครับจริงๆแล้วรัสเซียผู้บุกรุกเนี่ยถ้าได้เปรียบจริงๆไม่จำเป็นต้องเข้าไปอยู่ในโรงไฟฟ้าส่วนทางยูเครนตามธรรมชาติแล้วนะครับถ้าเกิดอะไรขึ้นยูเครนเนี่ยได้รับผลกระทบหนักสุดแล้วก็ได้รับก่อนคนอื่นด้วยไม่มีความจำเป็นต้องเข้าไปโจมตีโรงไฟฟ้าเรื่องนี้ก็น่าคิดว่าใครเนี่ยเป็นคนโจมตีส่วนรัสเซียก็หวังใช้ประโยชน์จากโรงไฟฟ้าหากว่ายึดได้ก็ไม่จำเป็นต้องโจมตีเช่นกันนะครับแล้วใครเป็นคนโจมตีล่ะครับเพื่ออะไร แต่ว่าตอนนี้โรงไฟฟ้ายังปลอดภัยแต่มีความเสี่ยงมากขึ้นแค่นั้นเองนะครับ ส่วนประธานาธิบดีปูตินก็ยังสบายดีนะครับล่าสุดเนี่ยออกมาพูดว่าอาวุธของรัสเซียเหนือกว่าคู่แข่งก็น่าจะหมายถึงอาวุธของตะวันตกอันนี้แอดมินสงสัยว่าปูตินเนี่ยได้ดูข่าวจากยูเครนหรือเปล่าหรือว่าไม่กล้าดูหรือว่าไม่มีใครรายงานไม่กล้ารายงานนะครับทำให้ปูตินมั่นใจในอาวุธของตัวเองขนาดนั้นนอกจากนั้นปูตินยังพร้อมขายอาวุธขั้นสูงให้กับพันธมิตรทั่วโลกเพราะว่ามั่นใจในประสิทธิภาพนะครับเราอาจจะเคยได้ยินว่าการโกหกตัวเองซ้ำๆนานๆเนี่ยจนเราเชื่อว่าเรื่องโกหกนั้นเป็นเรื่องจริงมันมีอยู่จริงบนโลกใบนี้นะครับพยายามทำความเข้าใจปูตินซึ่งมาถึงขั้นนี้แล้วมันถอยไม่ได้แล้วก็ต้องให้กำลังใจตัวเองว่ายังดีอยู่ว่ายังได้เปรียบอยู่ว่ายังเป็นไปตามแผนอันนี้มันเป็นธรรมชาติของมนุษย์นะครับ